เปิดราคาแฟชั่นสนามบินของ Lisa Blackpink กับลุคสนามบินสุดปังที่ราคาไม่ธรรมดา เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับสาวน้อยคนเก่งน้อง Lisa Blackpink ที่ล่าสุดค่ะก็ทำเอาชาว Blink ฮือฮาหนักมากกับลุคใหม่สุดตาร์ที่สนามบิน ขณะที่กำลังจะขึ้นเครื่องไปสหรัฐอเมริกาเพื่อแสดง World Tour กับสาวๆในวง ซึ่งงานนี้ค่ะน้อง Lisa ก็ปรากฏตัวในลุคสาวผมยาวสีดำสลวย ขับผิวขาวแบบสุดๆ ประกอบกับชุดนี้ที่เผยให้เห็นเอวบางๆ และลอนหน้าท้องสวยๆของน้อง Lisa ก็ยิ่งทำให้ลุคนี้ดูปังเข้าไปอีกค่ะ ซึ่งลุคนี้ของน้อง Lisa ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆทั่วโลกอย่างมากค่ะ หลายคนถึงกับออกปากชมว่าผมยาวสีดำแบบนี้เข้ากับน้อง Lisa มากที่สุดแล้วค่ะ และงานนี้แฟนๆ ก็ติดแฮชแท็กถึงน้อง Lisa และก็ติดแฮชแท็ก Blackpink at วี เอ็ม เอ เอส เพื่อพูดถึงลุคสนามบินสุดปังของน้อง Lisa กันยกใหญ่เลยค่ะ และลุคนี้เมื่อเจาะ detail ในแต่ละชิ้นบนตัวของน้อง Lisa บอกเลยค่ะว่าราคาไม่ธรรมดาจริงๆ และถึงแม้ว่าลุคนี้จะดูเหมือนน้อง Lisa แต่งเบาๆสบายๆ แต่ราคาสำหรับลุคนี้รวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า เจ็ด หลักค่ะ และที่สำคัญค่ะแฟนๆ ต่างยกให้ลุคนี้ เป็นอีกหนึ่งลุคที่น้อง Lisa ทั้งเท่และก็สวยมากๆ สมกับการเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ที่ไม่ว่าจะหยิบจับขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแส และก็ถูกจับตามองตลอดเวลาจริงๆค่ะ และล่าสุดกับการปรากฏตัวของน้อง Lisa กับโรเซ่ที่นิวยอร์ก ซึ่งก็ยิ่งเพิ่มความฮอตให้กับน้อง Lisa แบบทวีคูณด้วยลุคเสื้อกล้ามกางเกงยีนขาสั้นสุดฮอต พร้อมสวมเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่สีฟ้า ซึ่งลุคนี้ก็โชว์เรียวขาที่สวยงามของน้อง Lisa ได้เป็นอย่างดีค่ะ และลุคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่แฟนๆต่างก็เทใจ ให้กับความน่ารักและความเซ็กซี่ของน้อง Lisa ค่ะ ส่วนสาวโรเซ่กับลุคนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าน่ารักไม่แพ้กัน ด้วยลุคสบายๆด้วยกางเกงขายาว และด้วยเสื้อคลุมสีเบจซึ่งก็ทำให้สาวโรเซ่ในลุคนี้น่ารักและก็เท่ไม่แพ้กันค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของสองสาว Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ